ค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะหิน สองสีนะคะที่มากับถุงกำมะหยี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หินที่เราพร้อมส่งจะมีสีเขียวก็คือ เป็นหินหยกนะคะ จากนั้นก็เป็นหิน rose quartz ที่เป็นสีชมพู แบบนี้นะคะ หินเนี่ยจะมีน้ำหนักเย็นมากถ้าตกคือแตกนะคะ ต้องระมัดระวังการใช้ให้ดีนะคะ สามารถพกพาง่ายเพราะว่าเราแถมถุงให้นะคะ แล้วก็แค่ใส่ถุง ปิดนะคะ แล้วก็เก็บใส่กระเป๋าพกพาไปไหนก็ได้ อย่างเช่นวันนี้ทำงานที่ออฟฟิศใช่ไหมคะ เราก็แค่ <coughs> ถือนะคะ แล้วก็ปวดไหล่ใช่ไหม แล้วก็แบบนวด เย็นๆ หรือว่าถ้าออฟฟิศใครเนี่ยมีตู้เย็นก็สามารถไปใส่ตู้เย็น สิบห้า นาทีก่อนได้ นะคะ แล้วก็เราจะรู้สึกผ่อนคลาย ไม่ได้น้ำหนักเยอะมาก แต่ก็ไม่ได้เบาเป็นพลาสติกนะคะ นะคะ อาจจะแบบตรงจุด pressure point นะคะ ตรงขมับบางทีแบบ นอนไม่พอแล้วก็มาทำงาน
ครับ
นะคะ
ครับพี่
แบบนี้
<laughs> วันจันทร์นะพี่เนาะ
ใช้ง่ายมาก
นิดนึง ครับ
นะคะ ใครที่อยากกรอบหน้าชัดนะคะ ใช้ร่วมกับ
อ๋อ
เอ่อ Gracella Oil นะคะ
ต้นเดือนนะพี่
ในนี้นะคะก็สามารถใช้
ยิ่งก่อนสงกรานต์นะ
ได้ ค่ะ
เอาพี่พักอยู่อยู่อยู่โซนไหนครับพี่
อย่าลืมนะคะ ราคาเนี้ย ทั้งหินแล้วก็แถมถุงกำมะหยี่
บางนาบางนาผมไม่รู้เรื่องเลยพี่ผมไม่รู้มันอยู่โซนไหน
ราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท แค่ช่วงเปิดตัวนะคะ